สวัสดีครับเพื่อนๆเพจคนจะเที่ยววันนี้นะครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวชม ต้นมะม่วงแก้วนะครับ หรือมะม่วงที่บ้านจะเรียกว่ามะม่วงใหญ่นะครับเพื่อนๆ ปีนี้ดกมากเลยนะครับเพื่อนๆพอดี มันดกมากนะครับ กินไม่ทันนะครับ ก็เลยพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมกันนะครับ นี่ช่วงนี้เขากำลังสุกเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆปลูกไว้อยู่ที่นานะครับ เพื่อนๆก็ปลูกไว้อยู่ 3-4 ต้นนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆโอ้โหปีนี้คือดกมากนะครับ ก็กินไม่ทันนะครับเพื่อนๆ คือ เป็นมะม่วงใหญ่นะครับหรือมะม่วงแก้วนะครับ กินไม่ทันก็วันนี้จะเก็บไปดองนะครับเพื่อนๆ เก็บไปดองไว้เป็นการถนอมอาหาร เนี่ยครับโอ้โหพวงนี้นะครับเห็นไหมครับ ถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็คือ จะเก็บไปดองไว้นะครับ ไปแปรรูปอาหารไว้กินนานๆนะครับ เพื่อนๆ เพราะช่วงนี้เขาก็เริ่มสุกแล้วนะครับ เขาก็จะเริ่มแบบหล่นแล้วนะครับนี่ ครับเก็บลงมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆ เพราะว่าเยอะจริงๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ลูกที่สุกแล้วนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็จะเอาไปกินนะครับ ส่วนลูกที่แก่ๆนี่นะครับ ก็จะเอาไปดองนะครับ เพื่อนๆ นี่เห็นไหมครับ ดูสิครับเพื่อนๆ เยอะจริงๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ปลูกแบบอินทรีย์นะครับ เพื่อนๆ ปลูกแบบอินทรีย์จริงๆนะครับ เราไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับ ผมจะจับให้เพื่อนๆดูนะครับ ดูสิครับ ลูกเขาอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าอร่อยนะครับ อร่อยจริงๆครับเพื่อนๆ นี่กำลังสุกกำลังน่ากินเลยนะครับเพื่อนๆ สุดยอดเลยนะครับ มะม่วงที่สวนเรามันเยอะนะครับ แล้วก็เก็บไปแปรรูปนะครับ เพื่อนๆเก็บไว้ได้กินนานๆ ช่วงที่มันหมด ฤดูของมันแล้วนะครับ ฤดูของมะม่วงที่มันไม่มี ลูกมีฝักมีผลแล้วนะครับ เราก็จะได้มีมะม่วงกินนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วผมจะทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ